สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มบัตเตอร์ฟลายค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธนพรวัฒยาน ชื่อเล่นชื่อเอิญค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภูรินัท ปุกชาลี ชื่อเล่นชื่อไบร์ทครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพิสิทธิ์ มนัสเกตทาน ชื่อเล่นชื่ออาร์ตครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกวิศราเพ่งสภาค่ะ ชื่อปันปันค่ะ
วันนี้เราจะมาพูดถึงประเภทของวงดนตรีค่ะ เริ่มด้วยอันแรกค่ะ ดุริยางค์ เป็นวงดนตรีออเคสตรา วงแรกของประเทศไทย ก่อตั้งขึ้นเมื่อพ.ศ. 2454 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการจัดตั้งวงดุริยางค์ ประเภทออเคสตราขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทย สังกัดกรมมหรสพ กระทรวงวัง มีชื่อเรียกในสมัยนั้นว่า วงเครื่องสายฝรั่งหลวง โดยมีครูชาวอิตาลีเป็นผู้ฝึกสอนนักดนตรี ซึ่งเป็นนักดนตรีไทย สังกัดเป็น วงปี่พาทย์หลวง ขอบคุณค่ะ
วงแจ๊สเป็นวงดนตรีที่ใช้บรรเลงเพื่อความสนุกสนานตลอดจนใช้ประกอบการเต้นรำ ลีลาศ รำวง ส่วนบทเพลงที่ใช้บรรเลง มีทั้งบทเพลงประเภทบรรเลงโดยเฉพาะและบทเพลงร้องทั่วๆไป เช่น เพลงแจ๊ส เพลงสากล เพลงไทยสากล เพลงไทยลูกทุ่ง เป็นต้น ส่วนเครื่องดนตรีที่ใช้ จัดวงแจ๊สประกอบด้วย ตามนี้เลยค่ะ
วงโยธวาทิต เป็นวงดนตรีที่ใช้ประกอบด้วยเครื่องดนตรีประเภทเครื่องเป่าลมไม้ เครื่องเป่าลมทองเหลืองและเครื่องตี เป็นวงที่เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยโรมัน เครื่องดนตรีที่ใช้ในวงดนตรีมีดังนี้ กลุ่มเป่าลมไม้ ได้แก่ ปิโกโล ฟลุต แซกโซโฟน และ คลาริเน็ต กลุ่มเป่าลมทองเหลือง ได้แก่ ทรัมเป็ต คอร์เน็ต ยูโฟเนียม ทรอมโบน ทูบา และ เฟรนช์ฮอร์น กลุ่มเครื่องตีได้แก่ กลองใหญ่ กลอง สแนร์ และฉาบ โอกาสที่ใช้บรรเลง วงโยธวาทิต เป็นวงดนตรีที่ใช้บรรเลง หลายโอกาส เช่น บรรเลงเพื่อถวายพระเกียรติยศแด่พระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ บรรเลงเพื่อประกอบการ สวนสนามของทหารและการเดินแถว
วงโฟล์กซอง คือเพลงพื้นบ้านที่สร้างความสนุกสนาน สร้างความบันเทิง ใช้ประกอบงานพิธีของชาวบ้านได้ ซึ่งเนื้อหาในเพลงอาจจะแตกต่างกันออกไป อาทิ มีคติสอนใจในเพลง มีเรื่องราวเกี่ยวกับศาสนา เกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่ หรือแม้กระทั่งความรักเป็นต้น การขับร้องนั้นจะมีเครื่องดนตรีประกอบหรือไม่มีก็ได้ถ้าใช้เครื่องดนตรีก็จะนำเครื่องดนตรีที่มีอยู่ในท้องถิ่นมาบรรเลงประกอบ ไม่มีแบบแผนการบรรเลงซึ่งจะบรรเลงอย่างอิสระ แน่นอนถือได้ว่าเพลงของทุกชาติเป็นเพลงพื้นบ้านหรือเป็นต้นกำเนิดของเพลงชาติเพลงชนิดอื่นๆก็ว่าได้ อาทิ เพลงของเยอรมัน เพลงของชาวฝรั่งเศส เพลงของอังกฤษ หรือเพลงพื้นบ้านของไทย ในปัจจุบันมีคนเอาคำว่าโฟล์กซองมาใช้ในความหมาย หรือสื่อถึงการขับร้อง ร้องเพลงพร้อมกับเล่นบรรเลงควบคู่กับกีตาร์ไฟฟ้า มาใช้บรรเลงคู่กัน การขับร้องจะมีความสำคัญมากกว่าการบรรเลงของเสียงดนตรี คำว่าโฟล์กซองถูกสร้างขึ้นโดยคุณชัยพล ชุวงศ์ เพลงโฟล์กซองก็เป็นเพลงอีกแนวหนึ่งที่ฟังง่ายๆสบายๆ เน้นเครื่องดนตรีไม่กี่ชิ้นและบอกเล่าถึงชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนในที่นั้นๆ เครื่องดนตรีก็ชอบในความเป็นของเขาคือคุณจรัล มโนเพ็ชร ซึ่งได้เสียชีวิตไปแล้ว แต่ได้ฝากบทเพลงเพราะๆไว้ให้ฟัง วงดนตรีโฟล์กซองปัจจุบันมีกำเนิดมากมายหลายอาทิ วงอาทิ วงชาโด้ เป็นวงดนตรีขนาดเล็ก สะดวกในการขนย้ายไปแสดงในที่ต่างๆ ใช้บรรเลงประกอบการขับร้อง และบางครั้งก็บรรเลงเฉพาะดนตรีอย่างเดียว เครื่องดนตรีที่ใช้มีกีตาร์ลีด เมโลดี้ กีตาร์คอร์ด กีตาร์เบส กลองชุด เครื่องประกอบจังหวะอื่นๆ
วงหมอลำ เป็นรูปแบบของเพลงลาวโบราณในประเทศลาว และภาคอีสานของประเทศไทย สามารถแบ่งออกเป็นหลายอย่างตามลักษณะทำนองการลำ และลำเต้ย ลำพื้น เป็นลำกลอน ลำเรื่อง ลำเรื่องต่อกลอน ลำเพลิน ลำซิ่ง รวมทั้งลำตัดในภาคกลางก็จัดได้ว่าเป็นหมอลำประเภทหนึ่ง คำว่าหมอลำมาจากคำสองคำมารวมกัน ได้แก่ หมอ หมายถึงผู้ที่มีความชำนาญและ รำ หมายถึงการบรรยายเรื่องราวต่างๆ ด้วยทำนองอันไพเราะ ดังนั้น หมอลำ จึงหมายถึงผู้ที่มีความชำนาญในด้านการบรรยายเรื่องราวต่างๆ ด้วยทำนองเพลง
วงร็อก แนวเพลงที่ได้รับความนิยมมีต้นกำเนิดจากดนตรีร็อกแอนด์โรลในสหรัฐอเมริกาในช่วงคริสตศตวรรษ 1950 และเริ่มพัฒนาสู่แนวเพลงหลายแขนงในช่วงคริสตศตวรรษ 1960 และช่วงหลังจากนั้นโดยเฉพาะในสหราชอาณาจักรและสหรัฐอเมริกา ดนตรีร็อกมีต้นกำเนิดจากร็อกแอนด์โรลของยุค 1940 และ 1950 มีอิทธิพลมาจากแนวเพลงบลูส์ ริทึมแอนด์บลูส์ และคันทรี ดนตรีร็อกยังนำมาสู่แนวเพลงอื่น ๆ ได้แก่ อิเล็กทริกบลูส์และโฟล์ก และมีอิทธิพลร่วมมาจากดนตรีแจ๊ส ศูนย์กลางที่กีตาร์ไฟฟ้ามักจะเป็นส่วนหนึ่งของวงดนตรีร็อกที่มีกีตาร์เบสไฟฟ้าและกลอง ปกติแล้วเพลงที่เป็นดนตรีร็อกจะมีอัตราจังหวะ 4/4 ใช้รูปแบบท่อนเวิร์สคอรัส แต่เพลงประเภทนี้จะมีความหลากหลายมากขึ้น เนื้อเพลงมักเน้นย้ำเรื่องของความรักใคร่เช่นเดียวกับเพลงป๊อป แต่ก็กล่าวถึงเนื้อหาอื่นที่มักเน้นเรื่องสังคมการเมือง นักดนตรีเพศชายผิวขาวถือเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดเนื้อหาต่างๆมากมายในเพลงร็อก ดนตรีร็อกมักเต็มไปด้วยเสียงกีตาร์แบ็กบีตจากส่วนจังหวะของกีตาร์เบสและไฟฟ้า กลองเบสคีย์บอร์ด อย่างออร์แกน เปียโน หรือตั้งแต่ช่วงคริสตศตวรรษ 1970 ก็มีการใช้เครื่องสังเคราะห์เสียงร่วมไปกับกีตาร์และคีย์บอร์ด ยังมีการใช้แซกโซโฟน และฮาร์โมนิกในแบบบลูส์ก็มีการใช้บ้างในท่อนโซโล่ในรูปแบบร็อกบริสุทธิ์แล้วใช้สามคอร์ด จังหวะแบ็กบีตที่แข็งแรงและหนักแน่น รวมถึงมีเมโลติดหู ในช่วงปลายคริสตศตวรรษ 1960 และต้นคริสตศตวรรษ 1970 เพลงร็อกพัฒนาจนแตกแยกเป็นย่อยเป็นหลายแนวเพลง และเมื่อร่วมกับเพลงโฟล์กแล้วจึงเป็นโฟล์กร็อก ร่วมกับบลูเป็นบลูส์ร็อก รวมกับ แจ๊สแล้วแจ๊สร็อก ในช่วงคริสตศตวรรษ 1970 ร็อกยังเกี่ยวข้องกับเพลงโซล ฟังก์และละติน เช่นเดียวกันในยุค นี้ร็อกยังได้เกิดแนวเพลงย่อยอีกหลายแนว เช่น ซอฟต์ร็อก เฮฟวี่เมทัล ฮาร์ดร็อก โพรเกรสซีฟร็อก และพังก์ร็อก ส่วนแนวเพลงย่อย ที่เกิดขึ้นในคริสตศตวรรษ 1980 เช่น นิวกรันจ์ บริตป๊อป อินดี้ร็อก และนูเมทัล ขอบคุณค่ะ